สวัสดีค่ะ รับชมข่าวต้นชั่วโมงในเวลา สิบนาฬิกาค่ะ แม่ทัพภาคสี่ย้ำให้ทุกหน่วยงานในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ เร่งขับเคลื่อนให้ชุมชนไทยพุทธเกิดความเข้มแข็ง หลังจากกลุ่มคนร้ายยังคงก่อเหตุรุนแรงอย่างต่อเนื่อง พลโทปราการชนยุทธ แม่ทัพภาคสี่และผู้อำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาคสี่ส่วนหน้า กำชับให้กำลังทุกหน่วยในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ เร่งขับเคลื่อนให้ชุมชนไทยพุทธเกิดความเข้มแข็ง พร้อมทั้งปรับมาตรการการตั้งจุดตรวจ จุดสกัดไม่เป็นเวลา และจุดซุ่มเฝ้าระวัง ให้พร้อมปฏิบัติหน้าที่ได้ทันทีเมื่อเกิดเหตุ โดยเฉพาะในช่วงเวลากลางวัน นอกจากนี้ให้เพิ่มมาตรการดูแลชุมชนไทยพุทธให้เข้มงวดในทุกพื้นที่ เพื่อป้องกันการก่อเหตุซ้ำขณะที่แหล่งข่าวด้านความมั่นคงได้แจ้งเตือนให้ทุกหน่วยเฝ้าระวังการก่อเหตุรุนแรงในช่วงระหว่างวันที่ สี่ถึงแปด มีนาคม โดยเฉพาะในพื้นที่ตำบลกาลอ ตำบลบือมัง และตำบลยะตะ อำเภอรามันจังหวัดยะลา หลังจากพบความเคลื่อนไหวของนายสาหูดินโต๊ะเจมะ เตรียมก่อเหตุซุ่มโจมตีเจ้าหน้าที่และประชาชน มาที่ข่าวกีฬากันบ้างค่ะ บาเยิร์นมิวนิกเปิดบ้านเอาชนะไอทรัคบาวชวาย สองต่อศูนย์ ผ่านเข้ารอบ แปด ทีมสุดท้ายศึกฟุตบอล เด เอฟ เบ โพคาร ฟุตบอล เด เอฟ เบ โพคารรอบ สิบหก ทีมสุดท้ายเสือใต้ บาเยิร์นมิวนิกเปิดบ้านรับการเยือนไอทรัคบาวชวายทีมจากลีกสองของเยอรมัน เกมนี้ทำท่าจะเสมอกันแบบไร้สกอร์ในครึ่งแรก แต่ช่วงทดเวลาบาดเจ็บดาบิดอาลาบา ยิงฟรีคิกให้บาเยิร์นนำไป หนึ่งต่อศูนย์ ครึ่งหลังนาทีที่ ห้าสิบเจ็ด มาริโอเกอเซ่ยิงประตูให้เสือใต้นำห่างไป สองต่อศูนย์ ช่วงเวลาที่เหลือบาเยิร์นมิวนิกยังเป็นฝ่ายที่พับสนามบุกอย่างต่อเนื่อง แต่ไม่สามารถที่จะทำประตูเพิ่มได้จนจบเกม บาเยิร์นมิวนิกเปิดบ้านเอาชนะไอทรัคบาวชวายไป สองต่อศูนย์ ผ่านเข้ารอบ แปด ทีมสุดท้ายศึกฟุตบอล เด เอฟ เบ โพคารต่อไปค่ะ ประธานฟีฟ่าตั้งเป้าให้รัสเซียเจ้าภาพฟุตบอลโลก สองพันสิบแปด ลดปัญหาการเหยียดสีผิว เชฟแบล็กเตอร์ประธานสหภาพฟุตบอลนานาชาติหรือฟีฟ่าและมิเชล พลาตินีประธานสหภาพฟุตบอลยุโรปหรือยูฟ่าเข้าร่วมประชุมกับสหภาพฟุตบอลอเมริกันใต้ครั้งที่ หกสิบห้า ที่เมืองลูเก้ประเทศปารากวัย โดยมีวาระร่วมกันพัฒนาวงการฟุตบอลในแดนลาติน และที่ประชุมได้มีมติเลือก ฮวน อังเคล นาพุทธซึ่งดำรงตำแหน่งประธานสหภาพฟุตบอลอเมริกาใต้อีกสมัย หลังการประชุมแบล็ตเตอร์แสดงความกังวลปัญหาเรื่องเหยียดผิวในวงการฟุตบอลรัสเซีย ซึ่งเตรียมเป็นเจ้าภาพจัดฟุตบอลโลกในปี สองพันสิบแปด เพราะจากการศึกษาคดีเหยียดสีผิวในรอบ สอง ปีที่ผ่านมามีมากถึง สองร้อย คดี โดยแบล็ตเตอร์เรียกร้องให้สมาคมฟุตบอลเร่งแก้ไข นอกจากนี้ยังขอเสียงสนับสนุนจากสมาชิกให้ช่วยเลื่อนการแข่งขันฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบสอง ที่ประเทศกาตาร์มาจัดในช่วงฤดูหนาว รวมทั้งขอเสียงสนับสนุนการกลับมาดำรงตำแหน่งประธานฟีฟ่าสมัยที่ ห้า ในการเลือกตั้งที่จะมีขึ้นในเดือนพฤษภาคมนี้ค่ะ รับชมข่าวต้นชั่วโมงอีกครั้งในเวลา สิบเอ็ดนาฬิกาค่ะ สวัสดีค่ะ
ดนตรีในสวนครั้งที่ ยี่สิบเก้า รับลมร้อน ตอน มนต์สิทธิ์สั่งนาง พบหนุ่มนาเสียงเด็ดสอนเพชรสอนสุพรรณ ใจจะขาดแล้วเอ้ย และพบกับนักร้องลูกทุ่งที่คุณชื่นชอบอีกมากมาย สุดประทับใจกับโชว์สุดอลังการ พร้อมนักร้องจากวงดนตรีกรมประชาสัมพันธ์ ชมฟรี พฤหัสบดีที่ ห้า มีนาคมนี้ ที่หอประชุมใหญ่กรมประชาสัมพันธ์ สิบหกนาฬิกาเป็นต้นไป